ไป ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีกลางรถไฟไทเปนะครับ วันนี้ตั้งใจจะมาเดินทางมาไทเปเพื่อจะไปทำบัตรประชาชนใหม่นะครับ คือบัตรประชาชนของน้องชื่อว่าน้องเฟิร์สนะครับ บัตรประชาชนแกหมดเลยพอดีประมาณ ต้นเดือนหน้านี้ก็จะไป พักผ่อนที่เมืองไทยก็เลยอยากไปทำให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เออเดินทางมาครั้งนี้ก็ตอนแรกก็มาลงที่ไทเปก่อนนะครับ เป้าหมายแล้วก็จะไปต่อรถ MRT สายสีน้ำเงินนะครับ ไป ที่สถานี สถานีจงเสี่ยวฟู่ซินอะไรประมาณนี้นะครับ อีก สองถึงสาม สถานีก็จะถึงนะครับ โดยปกติแล้วถ้าจะมาเปลี่ยนรถตามสถานีใหญ่ๆนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ <laughs> แต่ว่าวันนี้ผมมา กลายเป็นเรื่องยากครับดูครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับนี่ครับ คือตอนนี้ผม ตอนแรกผมก็ถ่ายคลิปอย่างดีแล้วว่าจะออกทีนี้มันดูแล้วมัน <laughs> สับสนมากเลยก็เลยไม่เป็นคลิปมา คราวนี้ก็เลยมาตัดต่อเอาเป็นคำบรรยายนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ออกจากสถานี รถไฟธรรมดาแล้วนะครับ ออกจากชานชาลาสถานีรถไฟธรรมดา ช่วงนี้จะเป็นการช่วงที่จะเดินต่อไปที่สถานีรถไฟใต้ดินสีน้ำเงินนะครับ ผมจะไปต่อต่อรถไฟสีน้ำเงินนะครับ ดูครับ ตอนนี้มาแล้วเห็นป้ายครับ ดีใจครับ ตอนนี้เห็นป้าย โอ้นี่ไงป้ายถึงแล้ว แต่ว่าที่ไหนได้ป้ายมันชี้ไปทางขวามือนะครับ แต่ด้วย เห็นไหมครับเนี่ย ป้ายมันชี้ไปทางขวามือนะครับ ปั่นนั้นลายสีน้ำเงินชี้ไปทางขวามือ แต่ แต่ก็ ไม่แน่ใจครับ มองไปก็เป็นห้องน้ำนะครับ แล้วพอมาอีกทีเดินมาอีกนิดนึง เออใช่ว่าตรงนี้ ตรงนี้ก็น่าจะใช่ แต่ดูแล้วมันไม่ใช่นะ มันไปทางโน้นมันคนละทาง มันไม่น่าใช่นะ เออ น้องก็บอกว่าพี่ไปทางนี้พี่ทางซ้าย เอาเอาเดี๋ยวลองไปดู ไปทางซ้ายมาทีนี้ก็ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาก็เดินไปทางซ้ายกันนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่มาที่นี่เขามาต่อรถไอ้รถไฟ MRT กันทางนั้นแหละเห็นไหม คนไปทางนี้ พี่มาทางนี้ดู พอมา มาถึงตรงนี้ เอาโป๊ะแตก เอาทางนี้ก็มีป้ายไปชี้ไปทางขวาทางซ้ายทีนี้ เอาเอาแล้วมันยังไง แล้วป้ายเมื่อกี้น่ะ มันชี้ไปทางขวา แล้วป้ายนี้อ่ะทำไมชี้ไปทางซ้ายอ่ะ เห็นไหมครับเนี่ย ตรงซ้ายมือผมอ่ะ เออ เฮ้ย มันจะเอายังไงกันแน่วะ จะให้ไปทางไหนกันแน่เนี่ยสถานี มันมีหลายสถานีหรือไง โอ้ยตกลงก็เดินลงมาเงี้ย อืม ก็เดินต่อไปเรื่อยนะฮะเนี่ย มาถึงตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีป้ายสีน้ำเงินกับสีแดงอย่างเนี้ยไอ้ไอ้ไอ้ทางขวามือที่ชี้ไปทางขวามือน่ะ อันนั้นมันเป็นป้ายห้องน้ำนะครับ แต่ว่ามันมันขึ้นอยู่อยู่พร้อมกันนะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆก็นึกว่า เขาจะบอกให้เราเดินไปทางขวานะครับ อันนั้นอันนั้นมันไม่ใช่นะ <laughs> มันไม่ใช่นะครับ โอ้มันต้องใช้ วิจารณญาณอย่างสูงเลยนะครับถ้าเดินทางมาไทเปนี่อืมเห็นไหมครับ ตรงนี้ป้าย ป้ายมันจะมีบอกเลี้ยวหักศอกเนี่ย แต่ด้วยไอ้ความที่ ฉลาดของเรานะครับ ด้วยที่ ไอ คิว สองร้อย ของพวกเรา <laughs> เดินตรงไปเลยนะครับ เรียกว่าเดินตรงแต่ว่าไม่หักศอกแล้วตอนนี้ <laughs> เดินตรงไปนะฮะเนี่ย เดินตรงไปเลย แล้วพอมาถึงตรงนี้ เอ้ย ป้ายหาย มันหายไปทางไหนแล้ว เอ้ย มาดู มาดูทางขวามือครับ ชี้ลงพื้นดินนะ ชี้ลงพื้นดินนั่งขวามือ เอา เอาแล้วทีนี้ น้องๆกลับลำ กลับลำ น้องก็กลับมา โอ้ ตรงนี้แล้วพี่ใช่เลยว่า โอ้ มาถึงตรงนี้ อื้อหือ เห็นไหมครับเนี่ย ป้ายมันบอกชี้ลงไปข้างล่าง อีก อีกป้ายที่ชี้ไปด้านซ้ายมือน่ะ มันเป็นป้ายห้องน้ำนะครับ แต่ว่าไอ้รูปสติกเกอร์ห้องน้ำเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะครับ ทำให้เรามันสับสนตรงนี้นะฮะ คือไอ้ ไอ้ลูกศรชี้เรื่องห้องน้ำกับ มันก็ติดอยู่ที่เดียวกันกับไอ้ลูกศรชี้บอกไปป้าย MRT นะครับ มันจะอยู่ช่องเดียวกันนะ แต่ว่าบังเอิญไอ้สติกเกอร์ ห้องน้ำน่ะมันไม่ชัด มันสีน้ำเงินจางๆอ่ะ ทำให้คนเข้าใจผิดนะครับ รวมทั้งผมเนี่ย ผมเนี่ยแหละครับ <laughs> ผมนี่แหละเข้าใจผิดคนแรกเลย <laughs> มัน โอ้ มัน <laughs> สนุกสนานวุ่นวายครับ แล้วทีนี้พอดีผมไป เอ่อ อ่านคอมเมนต์ดูนะครับนะว่าใครที่มาสถานีไทเปนี้เขาผ่านมาตรงนี้เขาก็เขียนคอมเมนต์ไว้อยู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองไปอ่านให้ฟังครับ คือผมอ่านแล้วก็รู้สึกว่า เออ อย่างน้อยเราก็มีเพื่อนนะที่หลงเหมือนกัน แล้วเขาก็คอมเมนต์ไว้ใน อยู่ อยู่ใน Google Map นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอ่านสักคอมเมนต์สองคอมเมนต์ดูนะครับ ครับ คอมเมนต์แรกเป็นมาจากคุณเอสซูซูกินะครับ โอ้โห ชื่อนี่เหมือนบริษัทรถยนต์ที่เพิ่งปิดตัวไปในเมืองไทยเลยนะครับเนี่ยครับ คุณเอสซูซูกินี่บอกว่าฉันใช้มันหลายครั้งในระหว่างการเดินทาง แต่ฉันไม่สามารถเข้าใจพื้นที่ทั้งหมดได้ รวมถึงห้างสรรพสินค้าใต้ดินด้วย ฉันไม่คุ้นเคยก็อาจจะดูง่ายและเข้าใจยาก อันนี้คือเป็นข้อความที่แปลมาจาก Google นะครับ ภาษาต้นฉบับนี้อาจจะเป็นภาษาท้องถิ่นเขานะครับ อันนี้ เขาบอกว่าฉันใช้มันหลายครั้งในระหว่างเดินทาง แต่ฉันไม่สามารถควบคุมมันได้เต็มที่ ถ้าไม่รู้ก็ดูได้แต่เข้าใจง่าย แต่นี่คือสถานีรถไฟขนาดใหญ่ สร้างความประทับใจอย่างมากเมื่อผู้คนสูงอายุ มีห้องโถง รอบๆลานพร้อมอาหารขนาดต่างๆครับ คือความหมายของเขาก็คือว่าสถานีรถไฟแห่งนี้มันยิ่งใหญ่ไพศาลมากนะ แต่ว่า <laughs> มันเดินทางค่อนข้างยาก เพราะว่า เพราะว่าความไอ้ความยิ่งใหญ่ไพศาลนี่แหละครับ ทำให้คนสับสนในการเดินทางอะ รวมถึงป้ายจราจรบอกทางทิศทางด้วยนะครับ อ่า มัน เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูอีกสักคอมเมนต์นึงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวมาดูความเห็นที่สองนะครับ มาจากคุณ ริผ่องนะครับ เป็นต้นฉบับมาจากภาษาจีนนะครับ แปลโดย Google นะครับ อ่านโดยผมเองครับ <laughs> <laughs> เขาบอกว่าเส้นชัยไม่ชัดเจนไม่เป็นมิตรต่อผู้ใช้ ไม่มีที่นั่งในทางเดินถนนใต้ดิน หรือแม้แต่บริเวณของรถ MRT รถไฟไต้หวัน หรือแม้แต่รถไฟความเร็วสูงสำหรับบุคคลทุกพลภาพหรือรู้สึกไม่สบายตัว ในส่วนคนวัยกลางคนและคนวัยสูงอายุนั้นหาที่นั่งพักผ่อนได้ยาก ซึ่งเสียเวลามากและมีห้องน้ำมากน้อยมากและหาได้ยาก อันนี้เรื่องห้องน้ำนี่คือผมเห็นด้วยนะครับ คือห้องน้ำมีน้อยมากนะครับ มองหาจนตาเหลือกนะครับ แต่ว่าป้ายเนี่ยมีเยอะครับป้ายครับไปทางนั้นทางนั้นทางนี้กว่าจะเจอห้องน้ำแต่ละทีเนี่ยเหมือนเดินอยู่ในเขาวงกตนี่ก็ว่าแล้วครับนะครับ <laughs> ครับเออแต่แต่ด้วยภาพรวมแล้วนะครับ ภาพรวมคอมเมนต์ต่างๆ แล้วนี่ที่อยู่ใน Google Map นะครับนี่อันนี้เป็นคอมเมนต์อยู่ใน Google Map นะครับที่ผมเอามาอ่านเนี่ยถ้าท่าน ท่านผู้ชมทุกท่านก็อยากจะชัดเจนอะไรยังไงก็เข้าไปดูใน Google Map ได้นะครับ อยู่ในช่องที่มีเขียนว่ารีวิวนะครับโดยความความเห็นส่วนใหญ่หรือคอมเมนต์ส่วนใหญ่นี้ก็จะบอกว่าเป็นสถานีรถไฟที่กว้างขวาง อู่โถง สะดวกสบายในการเดินทางนะครับ ร้านอาหาร ร้านของอยู่ของกินนี่เพียบเลยครับ เหมือนห้างสรรพสินค้าใหญ่ ๆ เลยนะฮะถ้าถ้าเรื่องจะพูดถึงเรื่องความโอโถงสะอาดสวยงามนี่ผมยกให้เขาเป็นที่หนึ่งเลยครับ ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ด้วยความเรื่องความใหญ่นี่แหละครับ มันจึงมีปัญหาว่าการเดินทางกว่าจะไปได้แต่ละจุดนี่มันลำบากมากครับ เหมือนเราเดินวนอยู่ในเขาวงกตนี่แหละประมาณนั้นนะครับ ไม่แน่ครับคนอื่นเขาอาจจะไปสะดวกสบายง่ายก็ได้ แต่ว่าบังเอิญผมเป็นคนบ้านนอกก็ได้มั้ง ไม่ <laughs> เคยเข้าเมืองก็เลยดูจะลำบากครับ ครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงสถานีชานชาลารถไฟฟ้าใต้ดินสีน้ำเงินแล้วนะครับหรือสายป่านนานนะครับเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับจะเป็นช่องเส้นขาวๆตรงเนี้ยเขาให้ไปเข้าแถวนะครับ ช่องสีขาวๆนี่ไม่ได้ขีดไว้ให้เราดูเล่นสวยๆงามๆนะไม่ใช่นะ <laughs> เป็นช่องให้เราเข้าแถวนะครับพอดีน้องแกไม่ชัดเจนก็เลยไปเดินส่องใกล้ๆไอ้ประตูเลย <laughs> นี่ครับ รถรถ MRT นี่จะต่อจะจอดตรงประตูเลยนะครับเนี่ยถ้าไม่จอดตรงประตูนี่ขึ้นลงไม่ได้นะฮะเพราะว่าประตูมันมีจำกัดนะคือจอดให้ตรงประตูเป๊ะแล้วก็ประตูก็เปิดคนก็เดินลงไอ้คนขึ้นก็ขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับก็จะยืนรออยู่อยู่ประมาณนี้นะนี่เห็นไหมครับมาแล้วนะอย่างแรงเลยนะมานี่เบรกนี่หัวสักเลยนะ <laughs> อย่างแรงนะครับรถ MRT นี่จะมาทุกสามถึงห้านาทีนะไม่ไม่นานนะสามประมาณสามสามนาทีได้นะครับถ้าเป็นเวลาที่ช้าที่สุดเนี่ยก็ประมาณนี้นะฮะเห็นไหมจอดจึ๊กเลยครับเออก็เข้าไปนะ นี่ครับเปิดปุ๊บมันมันจะจอดตรงประตูเลยนะเนี่ยไม่ไม่ไม่ผ่านไม่ไม่ขาดไม่เกินเลยนะ เนี่ยจอดตรงประตูแล้วตามปกติพวกเราก็อแออแอเข้าไปนะ <laughs> เข้าไปเลยนี่ครับตามรีวิวก็ต้องยืนนะครับนั่งไม่ได้นะครับให้คนพื้นที่เขานั่งซะเออเราเป็นต่างชาติเนาะเออก็ <laughs> เบียดเบียดเสียดยืนยืนกันเป็นงั้นแหละอาจจะมีสายตา หลบหลบ หลีกหลีกมาทางนี้บ้างนะแต่ก็เราก็ทำท่าไม่รู้ไม่เห็นนะ <laughs> นี่ครับพอ อันนี้รถจะเริ่มออกตัวแล้วนี่ รถออกตัวแต่ละที่นี่โอ้โหไม่ต้องห่วงครับกระชากสะใจวัยรุ่นเลยนะรถไฟฟ้าใต้ดินนี่ไม่ออกนิ่มเหมือนรถไฟ ไอ้บนบกธรรมดาไม่เหมือนเกาเทไม่เหมือนในรถไฟธรรมดานะออกกระชากเลยวืดเลยนะครับเร่งนี่ สะใจแล้วเห็นไหมเนี่ยออกไปแล้วเนี่ยวืดเลย พอเลยสถานีมันจะมืดนะครับเนี่ยตรงเนี้ย คือโอ้ตอนนี้กำลังเช็คเส้นทางอยู่นะครับว่าจะไปยังไงดีคือกด Google Map แล้วก็จิ้มปลายทางกงสุลไทยแล้วก็มันจะขึ้นมาเป็น เส้นทางต่อรถให้เลยนะนะว่าเราจะขึ้นรถสายไหนสายไหนอะไรยังไงนะเห็นไหมบอกเวลาพร้อมเสร็จสับครับนี่ถ้า ใครไม่อยากสับสนก็จิ้มเอาที่ Google Map ได้ได้เลยนะเวลาเดินทางผมจะใช้วิธีนี้นะครับเวลาเดินทางไปไหนมาไหนในไต้หวันหรือว่าที่ไหนสักแห่งผมก็จะใช้ Google Map นะครับจิ้มลงไปเลยแล้วมันก็จะมีช้อยให้เลือกมาครับโอ้ ถึงสถานีแรกแล้วครับเนี่ยพูดยังไม่กี่คำแล้วครับนี่ครับอันนี้คือคือเวลาแบบ real time เลยนะครับนี่ไม่ใช่ไม่ได้มีการตัดต่อนะครับจากขึ้นมาเมื่อกี้นี่ real time สดๆเลยสถานีแรกแล้วเนี่ยเป็น บี แอล สิบสาม นะเป็น บี แอล สิบสาม อันนี้คือสถานีแรก บี แอล สิบสาม ผมจะพูดไปเลยนะครับจนถึง บี แอล สิบห้า นะครับสถานีปลายทางที่เราจะลงนะเนี่ย อันนี้ถึง บี แอล สิบห้า แล้วนะครับเดี๋ยวภาพตัดเมื่อกี้ภาพตัดครับ เออตรงเนี้ย เป็นภาพตัดที่จริงก็ใช้เวลาประมาณเกือบนาทีนะ วิ่งมาถึงสถานีสถานีนี้ สถานีเป็นสถานี บี แอล สิบห้า เป็นจุดตัดของสถานีเอ่อรถ MRT สายสีน้ำตาลนะครับ รถ MRT สายสีน้ำตาลนี่จะเป็นรถหวานเย็นนะครับช้าๆมันจะวิ่งไปนู่นครับวิ่งไปสุดสายที่สวนสัตว์ไทเปนะครับหรือที่เรียกอีกที่หนึ่งก็เป็นที่ขึ้นกระเช้าเมาคง ที่ว่าขึ้นกระเช้าไปถ่ายดูวิวในภูเขาสวยๆนะครับตรงนั้นนะประมาณนั้น ขออนุญาตกินน้ำก่อนแป๊บนึงครับเดี๋ยวคุยต่อ <laughs> ตอนนี้ก็ออกมานะฮะเนี่ยออกมา จาก สถานีรถไฟใต้ดิน บี แอล สิบห้า นะฮะ มาเลี้ยวขวานะฮะเลี้ยวขวาเพื่อที่จะไปออกทางประตูหนึ่งครับเห็นไหมครับประตูหนึ่งก็ชี้เลี้ยวซ้ายนะฮะเดินตามคุณผู้หญิงคนนี้ไปแล้ว <laughs> แกจะเดินสายหุ่นอย่างดีเลยฮะ นี่ครับ <laughs> เออตัดภาพมาตรงขึ้นมาถึงบนบกแล้วนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ขึ้นมาก็จะประมาณนี้นะครับจะขึ้นมาทาง ทางประตู เอ็ม หนึ่ง นะครับผมก็บอกไม่ถูกว่ามันจะ อยู่ตรงไหนครับไม่สังเกตดูทางเท้าสีเขียวๆนะครับเลี้ยวขวาตรงนี้มาเลยนะครับเนี่ยมันจะเป็นทางเชื่อมที่จะลัดเลาะไปสู่กงสุลนะครับมันเป็น ทางที่ผมดูแล้วมันใกล้ที่สุดนะครับใกล้ที่สุด ไม่ได้แยกนะเดินเดินไปตรงๆนะฮะเดินไปตรงๆเลย คือตอนที่ผมไปถ่ายนี่ก็ปกติผมก็ทำคลิปนะครับทำถ่ายไปด้วยพูดไปด้วยนะแต่ว่ามาตอนท้ายเนื่องด้วยระบบเสียงมันไม่ดีนะมันใช้ไม่ได้ผมก็เลยเอารูปแบบว่ามาพากย์เสียงใส่ทีหลังนะครับเสียงมันจะไม่ชัดเจนอแออแออยู่ขนาดใช้ไมค์ ไมค์ ไมค์ wireless นะครับนี่เห็นไหมครับที่ที่ติดติดที่คอผมนะ <laughs> เป็นไมค์ wireless ซื้อมาตั้งหลายร้อยนะครับตั้งสี่ห้าร้อยนะ <laughs> สุดท้ายก็มาจบที่ไมค์สายที่ผมใช้อยู่นี่เป็นไมค์สายก็ราคาสามร้อยกว่าบาท <laughs> อยากจะลงทุนสูงๆนะครับแต่ว่างบไม่มีครับ <laughs> เอาละครับยังไงก็ พอใช้นะครับไมค์ก็ซื้อมาพอใช้พอทำคลิปไปสนุกๆว่างๆครับไม่มีอะไรวันหยุดก็ออกไปเดินเล่นไปเที่ยวไปถ่ายคลิปออกมาทำคลิปออกมาแบบนี้ก็มันก็ มีความสุขดีครับมีความสุขดีแล้วทำไปมีคนดูบ้างไม่ดูบ้างก็เออแต่ก็อย่างน้อยก็เราก็ได้ทำแล้ว เรามีความสุขตั้งแต่ตอนที่ทำนะครับเห็นไหมครับเนี่ย จาก จากจากถนน ที่ออกมาจากสถานีรถไฟนะเดินตรงมาเลยครับมันจะมาเห็นมุมนี้แหละครับเนี่ยเห็นมุมนี้สังเกตมุมนี้จะมีสะพานอยู่ข้างบนนะครับจะมีสะพานสะพานรถหรือถนนชั้นสองนะครับนี่ตรงนี้เลี้ยวซ้ายมาเลยครับเนี่ยมาเราจะเห็นสะพานลอยสีน้ำสีเขียว สีเขียวตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้ใช่เลยครับเดินต่อไปเรื่อยเลยเดินต่อไปเรื่อยเลยเนี่ย สังเกต ตอนนี้เวลาก็ใกล้จะ สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบโมงกว่าๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า <laughs> เวลา ทางเจ้าหน้าที่เขารับยื่นเอกสารไม่เกิน สิบเอ็ดโมงนะครับเนี่ยตอนนี้ สิบโมงเกือบครึ่งๆแล้วนะฮะน้องก็เข้าไปยืนแล้วนี่ครับตรงนี้ครับ แต่ชื่อจริงๆนะครับชื่อสถานที่จริงๆนี่ไม่ได้ ชื่อเออ <laughs> ขออภัยนะครับชื่อเป็นทางการจริงๆตรงนี้เป็น ไม่ได้มีชื่อว่ากงสุลไทยนะ เขาเขียนว่าศูนย์การค้าเศรษฐกิจไทย ประจำไทเปหรืออะไรประมาณนี้นะครับไม่ไม่ได้เขียนว่ากงสุลนะครับและไม่ได้เขียนว่าสถานทูตด้วยครับ สังเกตดีๆครับตรงนี้ครับศูนย์การค้าและเศรษฐกิจไทยนะครับเมื่อกี้น้องเขาไปยื่นเอกสารแล้วก็ออกมายืนรอแป๊บนึงนะฮะเนี่ยครับอันนี้ด้านข้างด้านขวามือนะฮะเนี่ย ด้านขวามือนี่ก็จะเป็นสวนหย่อมเหมาะสำหรับคนมานั่งรอเลยฮะเนี่ย เนี่ย ตอนนี้ผมนั่งรอ เอ่อ มาประมาณสิบนาทีแล้วรู้สึกว่าคอแห้งก็จะเดินออกไปด้านหลังครับเพื่อที่จะไป เออหาอะไรกินครับ ไปหากาแฟดื่มครับ อยู่ด้านหลังนั้น ซึ่งด้านหลังเนี่ยมันเป็นซอยเล็กๆครับมาทะลุตรงไปนะครับ เป็นซอยเล็กขาย มีร้านขายของอยู่ของกินเพียบเลยครับ อาหารเช้าเซเว่นอีเลฟเว่นกาแฟอะไรเยอะแยะนะครับ ในไทเปไม่ต้องห่วงครับ เรื่องของกินนี่อันดับหนึ่งของเขาเลยนะครับ นี่ครับ อาจจะมีการเดินด้านรอบมานิดนึง เนี่ย ตรงนี้นะครับ ถ้าใครจะมา นั่งรอเอ่อเรียกคิวก็ มานั่งรอตรงนี้ได้นะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะฮะ นี่มานั่งรอตรงนี้ได้ ถ้าวันไหนมีคิวเยอะๆนะ แต่ว่าบังเอิญวันนี้โชคดีหน่อยมาไม่ค่อยมีคนนะครับ เป็นวันอะไรไม่รู้นะครับ เป็นประมาณวันศุกร์หรือวันพฤหัสนี่นะครับ มา เห็นไหมถนนด้านหลังเนี่ย ก็จะเดินตรงไปประมาณนี้นะนี่ ทางด้านซ้ายด้านขวามือก็จะมีร้านค้า กระจิบกระจอบเยอะแยะนะครับ ขายของอยู่ของกินครับ ครับแล้วหลังจากนี้ผมก็นั่งรอน้องอยู่ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ น้องก็ทำธุระเสร็จออกมาพอดีนะครับ หลังจากนั้นก็ชวนกันมาหาอะไรกินรองท้องนะครับ แล้วก็เดินทางกลับภายในอีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงต่อมานะครับ ครับคลิปนี้ยังไงก็ขอขอบคุณที่ช่วยชมช่วยดูนะครับ อย่างน้อยก็อยากให้มีประโยชน์กับหลายท่านที่ดูนะครับเอ่อเผื่อที่จะเดินทางผ่านมาแถวนี้ก็มีธุระจำเป็นอะไรยังไงก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ มันจะอาจจะไม่ใช่วิธีการเดินทางที่ดีที่สุดแต่ว่า ก็หวังว่าเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งก็ได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ